มันสิไปแล้วมันสิไปแล้วจองจองจอง
จ้อง
you know
จ้อง
บ่แม่นจ้องจ้องมันคือโฮมอันจองลงนี่แม่จองจังซี่แหม
เหมือนคุณยายวรนาถนี่ คุณยายวรนาถก็เป็นจังซี่ละ
อีหลีติมันเป็นไหนคุณยายวรนาถนี่
เดี๋ยวตาดำๆออกปีๆดำขี้รีจังซี่ละ
เอาเอาเอาถามแน่ตดผู้เฒ่ากับตดผู้สาวมันแตกต่างกันจังไดเอา
มันเหม็นกินบ่คือกันได้
เอาตดผู้เฒ่าเป็นจังไดอะ
ตดไผก็เหม็นคือกันเหมือนอันผ้าหัวขี่ออกมาคักเนาะ
ตดผู้เฒ่าเป็นเสียงจังไดเอา
แต่ผู้เฒ่าดังปูดแต่ตดผู้สาวก็ดังแป๊ะ
ความความผิดของผู้ด่าก็ต่างกันบ่
เออมันแตกต่างกัน
คันรุ่นเอื้อยนี่ตดจังไดเอา
ปูดปูด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้เฮาก็อยู่กองไทยคือเก่า
ครับมาเก่าที่เก่าที่เดิม
มื้อนี้มาถ่ายเพลงอหย่างบุ
สองเพลงไม่รู้เพลง
สองเพลง <laughs> ขนาดผู้กำกับยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรเอาแล้วพวกเรารู้จะรู้เหรอมื้อนี้จะให้จะให้เบิ่งกันสีกางเกงลุงชัยเบิ่งเด้ออันนี้ข้างบนเด้อลงไปข้างล่าง
จัดชุดขาดที่นี้กางเกงอ่ะ
ค่ะ
เขาบอก
สีกางเกงมันคือว่าแมทกันกับเสือใครเถอะล่ะ
มันบ่บาลานซ์จังหน่อยเลย
ต้องต้องต้องเอาแบบไล่เดียวกันเนาะ
เอาลุงชายมาทำอะไรวันนี้
มื้อนี้ต้องใช้ว่าสิมาถ่ายมิวสิกวิดีโอ
ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงไปมีนักร้องอ่ะมานักร้องครับ
นี่บ่นักร้อง
นี่แหละครับ นักร้องมาแล้วครับวันนี้อ่าสวัสดีพี่ พี่อะไรครับ
จำได้ไหม
ลุงชาย
พี่อะไร
หาหน้าที่เราก็เริ่มเหรอ
ร้องฟีเวอร์บ่
เออพี่แจ็คฟีเวอร์
จำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย
โน่นโน่นโน่น
ชื่ออะไร
ยังไม่เคยคุยกันเลยพี่ลืมนะ
เจอะไรวะ
เดี๋ยวคนสวยแค่นั้นจบ
มาเอากับกูนี่
เอากับกูนี่
ไอ้พูดให้คำหนึ่งสิเผื่อดัง มาเอากับกูนี่ไหนพูดให้ฟังคำหนึ่ง
มันเอาอีหยังกันเลย
มาเอากับกูนี่เนี่ยแหม
มาเอากับกูนี่
เออ มาเอากับกูนี่เนี่ยแหม
มาเอากับกูนี่ มาเอากับกูนี่ มันเป็นเพลงเด่นนี่
มันเป็นเพลงแล้วนะ
วันนี้มีเพลงอะไรบ้างครับพี่ช้าง
วันนี้ก็มีเพลงแบบไดไอดอนเทอร์ครับภาษาลาว
ไอดอนเทอร์
แล้วก็
ดิฉันจะเจิด
เพลงที่จะถ่ายตรงนี้ก็คือเพลงส้มโอพันใหญ่นะครับ
ส้มโอพัน
บ่กินข้าวกินน้ำนั่น
ใหญ่แต่ใหญ่แค่ไหน
จะใหญ่แค่ไหนคอยติดตามชมนะครับ
เป็นตะพันใหญ่
ใหญ่จนลุงชายมาครับวันนี้นะ
โอ้
โอ้ย
อลังการ
มันสิไปแล้วมันสิไปแล้วจองจองจอง
รู้จักคำว่าจองไหม
นี่ไงจ้อง
you know บ่แมนจ้องจ้องมันคือโฮมอันจองลงนี่แม่จองจังซี่แหม
จ้อง
มาถึงดึงลงกันนะ
ดึงลงกันแหมจะเป็นเล่าสงไหนบ่จักจองวะเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้พี่
บอกเหมือนปอบอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
เหมือนปอบนี่ก็เหมือน
ตอนนี้แปลงแปลงตัวแล้วเหรอ
ปอบเหมือนกัน เป็นแต่แซ่บอยู่ที่ไหนเบิ่งไปเบิ่งมากก็ได้เนาะ
ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสาย
ถ้าถ้าปอบเนี่ยต้องคุยกับอาจารย์บอยนะ
สายสายตาสายตาลุงชายเนี่ยมันมันบ่ธรรมดาเลย
อาจารย์บอยได้ปอบทั้งใส่และอาจารย์บอย
สายตาสิกินฮอดกูปะเนี่ย
สายตาเจ้าไหม
เหมือนคุณยายวรนาถเหมือนคุณยายวรนาถ
ว้าย ทำไมรู้ว่าชื่อนี้ เจ้าก็ฮู้ว่าข่อยชื่อนี่
คุณยายวรนาถก็เป็นจังซี่ละ
อีหลีติมันเป็นไหนคุณยายวรนาถนี่
เออ เอาเจ้าบ่เคยเบิ่งบ่
เคยเบิ่งอยู่ตะวันเป็นยังไงคุณยายวรนาถคือจึงเอิ่นคุณยายวรนาถ
ก็จังซี่แหละก็จังซี่แหละเขียนชื่อเขียนตาดำๆออกไปปีจังซี่แหละ เขียนตาดำๆออกไปปีดำขี้หลีจังซี่แหละดำขี้หลีจังซี่แหละ
ผู้งามบ่คุณยายวรนาถผู้งามเด้
เอาผู้งามน่ะเนาะเดี๋ยวแปลงร่างได้
โอ้ โอ้บ่ดีตดใส่เด้
ไม่
อ่าตดตดมันมีความหมายของตดนะ
เออเมื่อวานดูคลิปของลุงอยู่ว่าลุงตอนลุงตดอะหนูเป็น
อ่า
หนูติดตามลุงวันนั้นเลยรู้ป่ะ
ถ้าตดดังมันมีระเบียบ
อืม
แต่ถ้าตดเงียบมันมีปัญหา
ปัญหาคือ
มีปัญหาไง
ปัญหาคือตดหมาตัวไหนวะ ตดหมาตัวไหนวะนั่นเดี๋ยวมันเป็นอย่างนั้นที่ถามหาทันทีเลยกันตดเงียบ
แม่นบ่
กันตดดังนี่ปุ๊บ
เอาเอาเอาถามเนี่ย ตดผู้เฒ่ากับตดผู้สาวมันแตกต่างกันจังไดเอา
มันเหม็นกินบ่คือกันได้
เอาตดผู้เฒ่าเป็นจังไดอะ
ตดไผก็เหม็นคือกันเหมือนอันผ้าหัวขี่ออกมาคักเนาะ
เอาเอาเสียงเอาเสียงตดผู้เฒ่าเป็นเสียงจังไดเอา
ครับก็
แต่ผู้เฒ่าดังปูด
ตด
แต่ตดผู้สาวก็ดังแป๊ะดังแป๊ะ
ความความ ความผิดของผู้ด่ามันต่างกันบ่
เออมันแตกต่างกัน มันเบิกมาจากช่องแคบคือกัน
เอามันคือเสียงบ่คือกันมาเนี่ย
ผู้หนึ่งก็ตั้งใจนะ
หูแคบหูแคบกับหูบ่แคบบ่
คันรุ่นเอื้อยนี่ตดจังไดเอา
ปูด ปูด
ห้าขวบไง
ถ้ารุ่นหนูล่ะ
เขาเรียกว่าไม่
ฮะ
ถ้ารุ่นหนูล่ะ
เกรงใจ
ก็จะเก็บเสียงแน่นิดนึง
ค่อยๆเม้น
เก็บจังไดอะ
นี่แหละ เก็บเสียงแบบ
เอาเอาออกเสียงหนูฟังแน่
อืม ขออนุญาตด้วยค่ะขอไป
ค่ะ
ขอทางไปได้
นั่นไปนี่นะคือบ่อยากมาตดให้คนได้ยินนะ
แม่นบ่อีนี่ละตดใส่ดังคนเลย
มีระเบียบมีระเบียบ
มีระเบียบ
รถมีระเบียบ
อืม
บ่มีการถามแม่นบ่
ขออนุญาตด้วยค่ะรถเอาจุดผู้อื่น
ตดผู้อื่นเป็นจังได
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ขอนึกก่อน
ก่อนนึกก่อน
ขอตอนนี้นึกมุกมุกไม่ออกนะลุงชายนะบอกขอนึกนึกก่อน
ตดก็ได้นึกบ่อยู่นี่ อ่าคุณคุณคะ
มันมีอยู่นั่นหน่อยนึงไงนั่นน่ะ
กรุณาเข้ามาในห่มหน่อยค่ะแอปแอปแอป
ค่ะ
มามา มามากางร่มให้คุณช้างกับ กับ
โอ้มื้อนี้แดดแห้งคัก
คุณชายได้แดดแห้งมากเลย
ลุงชัย
พี่เรียกพี่ห้ามเรียกลุง
แดดแดดแห้งปานนี้
เดี๋ยวเขาเป็นซูเปอร์สตาร์นี่เขาถือห่มเองไม่ได้เด้เขาต้องไม่ขี่ขาถือห่มให้หูจักบ่
อ่า
ใส่ก็มากี่ขาคนใช้
เดี๋ยวมันแตกต่างกันจังไหนคนใส่กับขี่ขานี่ไหม
มันก็คล้ายๆกันละ
เอาคือคือได้คนใส่สวยจ้ะ
ฮะ
ได้มาแต่ไส
เอาเขาคัดมาให้เหมาะสมกันอยู่แล้ว
สังสัง สังสังเกตปากสังเกตปาก เนี่ย
ถือให้ค่ะเอาเอากล้องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเฮ็ดปากอีหยัง
ปาดเน็ตไอดอลเนาะ
ผม พี่ชายทำปากจูสิคะ
ถ้าคบคนฟันดีมันมีอุปสรรค
เออ
ลองมาคบคนฟันหักอุปสรรคไม่มี
เอาคุณเดินหนีล่มมัน
เอา
เพิ่นบอกให้เฮ็ดปากจูเฮ็ดไปเบิ่งกระดูก
อย่าดีร่มนะคะอย่าดีร่มเดี๋ยวหน้าดำ
ปัก
เฮ็ดปากจู
ปากจู
จูแบบไหนล่ะ
ให้ดูนะแบบนี้แบบนี้
บอกเพิ่นให้เพิ่นให้ยิ้มแบบเทือนๆน่ะนะ
ปากจูแบบนี้พี่ชายจะ
เออ
โอ้ยขนาดมันบ่แม่นจูเด้อนั่นน่ะ
จูยาวๆจู
มันเฮ็ด
อันอันอันไปตึก
ยาวๆ
เฮ็ดแบบแอดดี้ก็ได้เด้
อันลุงลุงลุงซ้ายนี่ไปพ่อมันเลยไปตึกแฮได้บ่ค่ะ
โอ้ยผมขุดหลุมมันนั่นผมขุดหลุมอยู่แถวนี้ล่ะก็เลยเห็นเราโผล่ออกมาก็เลยจับเอาเราออกมาเลี้ยง
พวกมาจากเปลวบ่ค่ะ
แม่น
ถือแห้วครับผม
ถือแฮว
ออกมาติดแหว
ถือแห้ว
ว่าที่ขุดหาแง่ล่ะเลยไปเห็นเล่า
อ๋อโพเปลวอันว่าหาปองออก
อุ้ยอยากมีกระดาษทิชชู่ซับให้เน็ตไอดอลจังเลยอะค่ะ
โอ้เปีย
มีค่ะกระดาษทิชชู่มีค่ะ
มี
อยู่ซื่อๆอ่าอย่าขี้เกียจ
อยู่ซื่อค่ะอย่าขี้เดียดดิฉันนะคะ อยู่ซื่อค่ะ
ไม่ขี้เดียจหรอกครับ
ไม่ตอนนี้ดิฉันกำลังขี้เดียดหน้าคุณคุณทำหน้าซื่อๆค่ะ
ทำไมต้องทำไมต้องทำมือแบบนั้นนะคะ
ไม่ขี้เดียจแต่ขยะแขยงไม่ขี้เดียจแต่ขยะแขยงครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว ผู้ตายแล้วคือเป็นส้มนี่มาสร้างมา
อยู่ซื่อๆแม่นเหรอเนาะ
อยู่ซื่อๆสิเป็นซุปเปอร์สตาร์เราต้องทำหน้าซื่อๆ
ทำหน้า
เอาแป้งจักโบกจักหน่อยบ่ คิดว่าแพงดอก
เดี๋ยวสิวขึ้นเดี๋ยวสิวขึ้น
ของเจ้ามันบ่ขึ้นแล้ว ของเจ้าบ่มีสิวขึ้นแล้ว สิวบ่กล้าขึ้นแล้ว
เอาเอาเอาใส่ถุงเสี้ยไว้นะคะ
เออเอาไปใช้อีกเนาะ
ค่ะใช้อีกมันเปียง
เซ็ต
เฮ้ย
เก็บไว้นานๆนะ
เดี๋ยว
เซ็ตนานแล้วแล้วกลับไปก็ไปเซ็ตนะ
เดี๋ยว มันเช็ดดักก็ได้เนาะ
เซ็ตดาบก็ได้
เช็ดดากอะไรค่ะอย่าให้ติดขี้มา
ชายมานี่ลุงชายมานี่
ชายเดิน
ชายมานี่
ไปไปไป สั่งเต้น
พา พาไปฮับแดนเซอร์พาไปฮับแดนเซอร์ ย่างย่างปุ่นแดนเซอร์อยู่รถ ย่างย่าง
เจอคนไหน
ฮะทั้งสองคนเลยอยู่อยู่ในรถอ่ะ ไปพาไปฮับแดนเซอร์
โอ้ยวัดไหน วัดใจแห่มากก็จำได้
ผู้ใด
นี่เลย
ก็เห็นเพิ่นตะหึง
เคยเห็นแล้ว
ก็เห็นตอนใด
ฮะ
ก็เห็นตอนใด
ถ้าจำมาผิดอยู่ในค่าย
บ่แม่นเพิ่นบ่ทันได้เคยเจ้าบ่ทันได้เคยเห็นเพิ่น โอ้ยโอ้ย
ไป
เจ้าน่ะมั่ว
บ่เคยจะไหนแต่บ่มั่วแต่จำได้
บ่เคยบ่เคยบ่เคย
ไอ้โบเสร็จยังไอ้นั่นเสร็จยังเสร็จ
ไปไปฮับผู้สาว
โอ้
เจ้าบ่ทันได้เคยเห็นเพิ่น
โอ้ย
เอามาหมดเลยก็ได้เตย
อยากคุณสามาเองเลยบาดนี่
ไปหาว่า
ไอ้ทั้งหน้าก็ดูดีดี
กัดเก่งคักแขวบ่มีน่ะ
โอ้โอ้
ร้อนอากาศร้อนมาก ไม่ได้เอาร่มมา
ไม่ได้เอาร่มมากันเลย ไม่เป็นไร
เออเขาเจ้ามาจับเบื่อ
อันนี้อีกนั่นไงกันแดด
เขาเจ้ารังเกียจ เขาเจ้ารังเกียจ
อาจารย์แม่นเอ้ย
อุ๊ย อุ๊ย เจ้านี่ เดี๋ยวมือไปจับผู้สาวอย่างดีผู้สาวมาจับอย่ามาเต้นมาเนี่ย เต้นกับแดนเซอร์
เอ้า เป็นไง
เต้นประกบกับแดนเซอร์เลย
นี่แหละ
เออ แดนเซอร์มีแต่ สาวสวยๆ
เห็นว่าก็เฮ็ดหาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนหลาย
มากมากวัน มากมาแดนเซอร์สองคน
อันนี้ไม่เอา
มีแต่คนสวยๆ เพิ่นกำลังใส่เกือบเพิ่นอยู่ ไปไปยืนขางนักร้องกันดูป้านักร้องเสื้อผ้าคือสีแจ๊ดอะไปยืนข้างๆกันดู
โอ้ยเลย
ป้าสีสีชุดเพิ่นน่ะงำเจ้าเลยมันตัว
กันเลยวะ
คือได้ประกบกับสาวสวยสองคนใช่ปะ ให้มักผู้ใดมักสาวใดให้เลือกให้เลือกสองคนมักคนใด
ในใจอยากได้สองแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว เอาเอาไปนี่เขาต้องเอาไปเป็นภาระแน่นอนเลย
อาจจะเป็น
ดูสิว่าเขินแน่เนี่ยมันบ่ อยู่ขางผู้สาวเขินนั่นวะ
โอ้ยบ่เขินเราจีหรอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
จะลุกไปไหนไม่เขินจะลุกไปไหน
พี่ป้าไปใส่ ถามสอบถามน้องๆแน่ว่าซื้ออย่างแน่ผู้ใดซื้ออย่างแน่
เออชื่อหยัง
ชื่อเตยจ้ะ ใบเตย
ใบเตย
ใบเตยอ๋อ
อันนี้ใบนาด นี่คน
ไม่นานเลยคุยปราบผีไม่นานเลยคุยปราบผี
อีกคนหนึ่งล่ะ
อันนี้ล่ะ
บุตรค่ะ
ฮะ
ชื่อบุตร
บูด
บูดบูด
อันนั้นอันนั้นบูดอันนั้นบูดอันนี้บูด เดี๋ยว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 มือมือเอาไปเห็นหยังมือน่ะ ร้อยร้อยแอมแปะได้เจ้าน่ะแบบร้อยแอมมา แปะมือด้วย
พี่เปลี่ยนกางเกง พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนกางเกงครับ
ล่างดากบ่บ่จัก
เดี๋ยวรอติดตามนะครับเรื่องนี้
ยังก็ผีมันกลัวโลก
เออ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องไทยมีมือนี่
โอ้
บรรยากาศแบบฮ้อนแห้ง
ผ่านมาเฮ็ดหน้าครับพี่น้อง
เบิ่งสภาพแต่ละคน
อันเฮ็ดหน้ายามนี่มันตาย
โอ้
ละลายพอดี
ฮ้อนคักฮ้อนแน่คือแบบตอนนี้จะองศาบุ
เอา คำคมคำคม คำคมเนี่ย
อ่ะ คำคมปิดคลิปมีคำคมบ่ปิดคลิป
ทำความนึกบ่ออกแล้วกัน
ตอนนี้ผมมีอารมณ์
ออกแต่น้ำบ่ น้ำเงือเนาะ
เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะเป็นเพลงหยังก็รอติดตามกันนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ ลุงชายมาเต้นกับแดนเซอร์นะ
ตรงนี้พี่น้องฝากไปน้ำเมตพี่น้อง
เอาฝากกดไลค์กดแชร์
ครับผม
เด้อกดไลค์กดแชร์ลุงชาย
ยัง ไหวแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานำนะครับเดี๋ยวจะมีผลงานเบิ่งเรื่อยๆ
ครับ
จำได้ครับ
เดี๋ยวติดตามหนังผีกองกอยนะพี่น้อง
อ๋อปีกองกอยเร็วๆ
เดี๋ยวผีก็ไกล
เอ่อสลิจ๋าตามล่าผีกองกอยลุงไส้จะไปเป็น
นี้เห็นบ่ อ๋อ
อีหยังเดี๋ยวไปฝากไว้
อ่าเร็วๆนี้นะครับ
ปลายเดือนนะครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมแคทหนังอยู่ที่
เดี๋ยวเปิดกล้อง
ห้างเชียร์รังสิตเด้อพี่น้องฝากพี่น้องไป
อ๋อ
casting กันหลายๆเด้อ ครับฝากไว้แค่นี้ครับเอาฝากพี่น้องไว้นะผี
โอ
ฝากไว้นะด้วยครับ
กองกอย สิริจ๋าตามล่าผีกองกอย
ยังไม่ล่าสุด และจะออกมา และทำเต็มที่แล้วครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราบ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ผมสัวัสดีครับ
บ